โอมชานติ วันนี้วันที่หกเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบสี่เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เดี๋ยวนี้ลูกอยู่ในยุคบรรจบพบกันอันเป็นมงคลที่สุด ในขณะที่คงอยู่ที่นี่ลูกจะต้องจดจำโลกใหม่แล้วทำดวงญาณของลูกให้บริสุทธิ์ คำถามความเข้าใจอะไรที่พ่อได้ให้กับลูกๆที่จะเปิดล็อกบนสติปัญญาของลูกได้ คำตอบพ่อได้ให้ความเข้าใจของละครอันเป็นนิรันดร์นี้กับลูกๆว่ากุญแจก๊อตเหล็กที่ได้ล็อกอยู่บนสติปัญญาของลูกได้เริ่มเปิดออก สติปัญญาของลูกได้เปลี่ยนจากหินเป็นสติปัญญาที่สูงส่ง พ่อนั้นได้ให้ความเข้าใจกับลูกๆว่าลูกผู้แสดงแต่ละคนในละครนี้นั้นมีบทบาทอันเป็นนิรันดร์ของตัวลูกเองที่จะต้องเล่น ลูกแต่ละคนนั้น ศึกษา อะไรก็ตามในวงจรที่แล้ว ลูกนั้นก็จะทำเช่นนั้นเดี๋ยวนี้อีก ลูกจะเพียรพยายามที่จะได้รับมรดกของลูก สาระของคุณธรรมจุดแรก ลูกต้องกลับมาชาร์จแบตเตอรี่ของลูกนั่นก็คือดวงญาณของลูกโดยการคงอยู่ในการแสวงบุญแห่งการจดจำจนกระทั่งลูกนั้นได้กลับมาสาโทปทาน ลูกจะต้องไม่ประมาทโดยที่ แบตเตอรี่ของลูกนั้นจะหมดไฟ จุดที่สองเพื่อที่จะมาเป็นลูกๆที่รักพิเศษ ลูกจะต้องรักบ้านเช่นเดียวกับพ่อ ลูกจะต้องมาเป็นผู้ที่ได้รับความซาบซึ้งด้วยความรู้และโยคะนี้ ลูกจะต้องอธิบายให้กับพี่น้องของลูก ในอะไรก็ตามที่พ่อได้อธิบายให้กับลูกๆ พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นอิสระจากบ่วงพันธกรรมต่างๆ โดยการทำพ่อผู้เดียวให้เป็นโลกของลูก และคงอยู่ อย่างดึงดูดไปหาผู้เดียวนั้น ให้อยู่ในประสบการณ์ของการเป็นของพ่อผู้เดียวตลอดเวลาไม่มีใครอื่นใด เพียงแค่บาบาผู้เดียวคือโลกของฉัน ไม่มีแรงดึงดูดอื่นใด ไม่มีบ่วงพันธะใด ขอให้อย่าได้มีบ่วงพันธะใดในสันสกาที่อ่อนแอของลูก ผู้ที่มีสิทธิ์ ของคำว่าของฉันบางอย่าง เหนือใคร สามารถที่จะมีความโกรธหรือความอวดดี ได้และนั่นก็เช่นกันเป็นบ่วงพันธกรรม อย่างไรก็ตามเมื่อบาบาเป็นโลกของลูกแล้วเมื่อลูกนั้นมีสำนึกรู้เช่นนี้ต่อมาของฉันของฉันทั้งหมดก็จะหลอมไว้ในบาบาของฉันแล้วลูกก็จะเป็นอิสระจากบ่วงพันธกรรมได้อย่างง่ายดาย คติพจน์ดวงญาณที่ยิ่งใหญ่คือผู้ที่มีทัศนคติและสายตาอันไม่มีขีดจำกัด อัจฉะโอมชานติ